สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 9 นะครับ วันที่ 9 เมษายน 2567 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ วันอังคารที่ 9 นะ วันอังคารสีชมพูสีชมพูนะครับ สีชมพูให้โชคให้สิ่งดีๆทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ แนวทางวันนี้ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมหุ้นญี่ปุ่นนะครับ วันละ2รอบ2คลิปนะครับ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ 9:30 นนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายก็บ่ายโมง ตรง นะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้คือรอบเช้านะ 9:30 นนะครับ เมื่อวานนี้มาแต่ตัวรองนะ มาทั้งวันเลย รอบเช้าก็ตัวรองมารอบบ่ายก็ตัวรองมาให้ระมัดระวังตัวรองด้วยนะครับ ตัวรองมันชอบเสนอหน้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าชอบเสือกอ่ะ ไม่ให้มาก็ยังมาอยู่นั่นแหละ บอกกี่ครั้งแล้วว่าให้อยู่บ้านอยู่บ้าน เก็บตัวอยู่ในบ้านนะครับ อันนี้ กระโดดออกหน้าต่างออกมาแซงเขาออกมาเลยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะจับตีเลยวันนี้ถ้าเกิดมาอีกนะตัวรองนะ บอกว่าให้มาคอยดูนะตัวรองนะ ถ้ามาเนี่ยจะไม่รู้ จะลงโทษอย่างสูงเลยว่างั้นเถอะนะ จะลงโทษยังไงเดี๋ยวก็มาดูคลิปต่อไปนะครับ มาดูนะครับ สำหรับเด่นวันนี้นะครับหุ้นนิเคอินะครับ วันที่ 9 เมษายน 2567 นะครับหุ้นนิเคอิเช้านะครับ เด่น 1 2 3 ติดติด เดี๋ยวจะไปหาซื้อออดมากดติดติดแบบที่เขาออกเลขเนี่ย1 2 3 ติดติด ตัวรองก็คือ 3คู่กับตัวรองก็คือ 3 7 3 8 3 9 3 0 ชุดวินจับเด่นมัดกับ 789 นะครับ ก็คือเอา 2 3 1 2 3 นั่นแหละมามัดกันกับ 789 นะตามนี้นะครับอ่ะมาดูตัว 1 กับ 2 ที่ครั้งนี้ 7 1 1 7 7 2 2 7 ยังสับสนอยู่ 8 1 1 8 8 2 2 8 9119 9229 0110 0220ตามนี้เลยไม่สับสนนะ ตามนี้นะครับ มาดูกันคราวนี้เด่นนะครับเด่น1 2 3นะครับ ขอเน้นที่1นะเน้นที่1นะครับ เน้นที่1นะครับส่วน3ตัวรองนะใครชอบ3ก็จัดไปนะครับ37 38 39 30ส่วนใครชอบวินนะนักวินก็เอาวินนี่นะครับ7 8 9นะไปจับคู่กับ1 2 3นี่นะครับ1 2 3นะ1 2 3นี่นะครับ สายรูดสายวิ่งใครเนี่ยขอเน้นที่1นะครับ1นะ กับ2นะครับใครชอบ3ก็จัดไปนะครับ สำหรับ วันนี้เช้านี้ก็มีตามนี้ capture หน้าจอไปเลยนะครับ capture หน้าจอถ่ายภาพหน้าจอไป ใครที่จดกดจดช้าๆก็จดไปนะครับ ดูไม่ทันเอามือแตะวิดีโอพักไว้นะ ครับ สำหรับคนที่สมาชิกบางท่านบอกว่าอาจารย์ขอเลขเด่นบนเน้นบนหน่อยนะว่างั้น เด่นเน้นบนนะ เด่นเน้นบนก็ เด่นเน้นบนของนิเคอินะจดเอานะจะไม่ได้ลงให้จะพูดเฉยๆนะเด่นเน้นบนนะครับ0 1 2 3นะครับเลือกเอานะใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะเด่นเน้นบนนะ0 1 2 3นะครับ จดเอานะครับตามนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละ1 2 3เพียงแต่ว่าเพิ่ม0ข้างหน้าก็คือเน้นบนนะครับเด่นเน้นบนนะมันน่าจะมาบนนะครับ0 1 2 3ถ้าเกิด4ตัวนี้ไปชนกับที่ไหนชนกับที่ไหนตรงกับเลขไหนของอาจารย์ไหนสำนักไหนก็เลือกเอาเลขนั้นไปจัดเลยนะ โอกาส ถูกมากกว่าโอกาสผิดนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคครับนิเคอิเช้าก็มีตามนี้พบกันใหม่ก็นิเคอิบ่ายนะครับสำหรับเช้าๆก็ขอให้ทุกท่านสดชื่นสดชื่นนะอารมณ์แจ่มใสนะครับอุตส่าห์เอาหาดอกซากุระสวยๆมาให้ชมละสีขาวๆวันนี้คล้ายๆดอกแคบ้านเรานะ ดอกแคบ้านหรือแคป่านะที่เป็นดอกเล็กๆเอามาซุปกินก็ได้เอามาทำอาหารกิน คลุกใส่กับ อะไรพวกนี้ทำซุปกินแต่ไม่ใช่ซุปแบบฝรั่งนะคนละซุปนะ ของฝรั่งซุปเปอร์ ของเรามันซุปเจลใส่เจลประมาณนี้นะครับ อ่ะครับขอบพระคุณมากๆนะครับกี่นาทีแล้วครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีตอนเช้าลองท้องไว้ก่อนเท่าไหร่ก็ดีหมดนะครับเฮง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 ครับสาธุสาธุ